ครับขณะนี้ ขบวนแห่ ต้นกฐินและก็องค์กฐินนะครับก็กำลังแห่มาภายใน โรงอุโบสถนะครับ สังฆสภาคงคาล้อมมาอย่างนั้นนะฮะชื่อตั้งได้เพราะพริ้งนะฮะว่าเป็นสถานที่ประชุมสงฆ์คือสังฆสภา คำว่าคงคาล้อมก็คือรอบล้อมไปด้วยน้ำนะครับน้ำนั่นเป็นของเย็นนะครับ อยู่กับวัตถุไหนก็แปรสภาพไปตามวัตถุนั้นนะครับใส่แก้วก็เป็นแก้วใส่ถ้วยก็เป็นถ้วยใส่ขันก็เป็นขันน้ำนั้นมีคุณสมบัติพิเศษนะครับดังนั้นการสร้างโรงอุโบสถนี้ก็มีคุณสมบัติพิเศษเช่นเดียวกันมันก็ เชิญชวนนะครับท่านทั้งหลายที่มาร่วมนะครับตอนนี้ก็กำลังแห่กองกฐินองค์กฐินรอบอุโบสถนะครับซึ่งกำลังดำเนินการก่อสร้างณอุโบสถนี้นะครับสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกได้ทรงประทานอนุญาตอัญเชิญพระนามย่อยสสนะครับยสสเป็นชื่อสมณศักดิ์ของพระเดชพระคุณเจ้าเจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราช ให้ขึ้นประดิษฐานนะครับหน้าบันนะครับว่างั้นหน้าบันอุโบสถทั้งสี่ด้านนะครับนี่ก็ มี เจ้าภาพที่จะร่วมเขาบอกว่าเป็นเจ้าภาพได้ด้านละห้าแสนบาทนะถ้ามีตังค์ไม่ถึงห้าแสนทำยังไงก็บริจาคสมทบได้นะครับท่านทั้งหลายครับในขณะนี้ก็กำลังแห่มานะครับ เชิญใครอยากจะรำหน้าขบวนอยากจะออกลีลาแบบไหนตามสะดวกแค่วันนี้ ขออนุญาตนะครับ อาจารย์เสาวรันนะอาจารย์เสาวรัน ขออนุญาตเชิญที่ กองบริการรับบริจาคด้วยนะครับอาจารย์เสาวรันนะครับ พระเดชพระคุณ ให้ประชาสัมพันธ์เรียนเชิญนะครับมาที่ กองบริการรับบริจาคด้วยนะครับ ก็จะได้ ดำเนินการในส่วนของเอกสารบางอย่างครับ